สิพามาเบิ่งอั่นจิงโจ้ มา เพิ่นว่าจิงโจ้อยู่แถวๆนี้ล่ะ จิงโจ้สิมาเล่นน้ำบ่ฮู้ <laughs> ตะเว็นใกล้ตกดินแล้ว นี่ก็ประมาณสี่โมงแลงกว่าๆ งามเนาะพี่น้องเนาะ สวยงามตามท้องเรื่อง จักสิบรรยายจั่งใดให้ภาพบรรยายเอาแล้วกันเนาะ มันงามอีหลี Action honey action แล่นออกกำลังกาย หนาวเด้อพี่น้อง หนาวจนสั่น ท้องฟ้าสุดยอดเลย ฝนบ่ตก อ่ะพวกเจ้าเบิ่งเอาแล้วกันเราพวกเจ้าก็คิดเอาเด้อ ยายพูจักสิบรรยายจั่งใดหนาว เพิ่นว่ายามมื้อแลงจิงโจ้มันสิออกมา ออกมาจากป่าพู้นน่ะป่า น้ำใสคักใสติ่งดิ่งเลยเห็นบ่ บ่มีปลาจักโตเลยตัวนี้ อื้อ บ่มีปลาเลยมีแต่สาหร่าย เห็นสาหร่ายบ่อยู่ในน้ำบ่ Water very clear ฮะ บ่เห็นสาหร่ายบ่ บ่มีปลาจักโตเลย มีกาบหอยอันเดียวเห็นบ่ กาบหอย โอ้หนาว It's cold, isn't it? Oh, freezing. Beautiful view, you see? You look, look in camera. Magnificent view here.
Yeah.
วิวงามขนาดโอ้น้องๆเห็นบ่ บ่มีหวกบ่อยู่ในนี่ เนาะมีหวกลงสอนหวกเนาะ <laughs> น่ะหมู่เพิ่นลงเล่น ยอดเป็ดบ่ โอ้งามคัก พวกเจ้าบรรยายเอาเองเด้อ มันตะเว็นตกดิน
Not in, will you?
<laughs> เบิ่งตั้งแต่ของ ย่างตกนี่จังได๋ <laughs> ตกนี่เจ็บเด้อสิบอกให้มันเป็นท่อเป็นหยังนี่เป็นท่อเป็นหินนี่เห็นบ่ เนี่ยถ้าตกลงนี่เห็นบ่ ตกลงไหนเป็นท่อเป็นหินอะ เจ็บเลยสิบอก เนี่ยมันสิมีจิงโจ้ จิงโจ้ในป่านี่เห็นบ่มันสิแล่นออกมา มันสิมีจิงโจ้เนี่ย จิงโจ้ออกมายามมื้อแลงเห็นบ่ ทรายเป็นหยัง โอ้งามค่ะ โอ้เบิ่ง เบิ่งเอาเบิ่งเอาพี่น้อง มันธรรมชาติบรรยากาศมันสุดยอดเลย งามบ่ พาเที่ยวเบิ่งธรรมชาติ
Where's all this so-called wildlife?
อืม เห็นบ่หมู่เพิ่นตกปลา ข้อยตกเบ็ดทางพุ่น มันคือบ่เห็นมีปลาคือตกเบ็ดได้ มันมีให้ตกเบ็ดอยู่บ่เห็นบ่ มาแล้ว turn round action สิ อืม beautiful view <laughs> แล้วจะมาเต้นเลย สามีทุกที่รัก นี่แหละย่างชมวิวไปสิดอก เมิดมือ เมียเมิดมืออยู่ทั้งรถ อยู่ทั้งรถขับรถชมวิวย่างเบิ่งวิวย่างเบิ่งทะเล หิวก็กินคือว่านะ หิวก็กิน สุดลูกหูลูกตาพุ่นน่ะ นี่ก็เป็นปลาทั้งนี้เป็นปลานี่บ่ทั้งนี้ เป็นปลามันก็สิมีจิงโจ้ จิงโจ้ออกมายามมื้อแลงตอนนี้มันบ่ทันได้ออกมามันบ่ทันได้ค่ำปานใด นี่ก็เป็น ทางคนย่างอ่ะ นี่ล่ะ เข้าไป พามาเบิ่ง กินลมชมวิวเห็นบ่ เป็นป่าทั้งนั้นเลยนี่ ลองลงไปนี่เป็นงูดอกงู โอ้พี่น้องเอ้ยมันงามเนาะ พระเอก <laughs> พระเอก เมีย <laughs> บางทางยางก็ <laughs> เมีย มันลูกอยู่ลูกว่าไทย
I am tired.
เออเดี๋ยว
Actually, I've been out all day.
เย่
Tired. I want to go home.
<laughs> อยากกลับบ้านแล้วบ้านเด็กหน่อยเยี่ยวกลับบ้านแล้ว เออเดี๋ยวเดี๋ยว บ้านเด็กน้อยหลุดจากเมียบ้านแล้ว พากันมาเที่ยวเมิดมือไง
I don't think there's any kangaroos here.
อือฮะ ไป we go over there first. เบิ่งตะเวนตกดินยามมื้อแลง สิพาไปใส่ล่ะเอ้าพาไปทางนี้ก็ไป ลองเบิ่ง ระวังจิงโจ้แล่นมาซักคอเด้อเฒ่า <laughs> เสียงนกบ่ นกกระปูดตาแดงน้ำแห้งก็ตาย นกกระปูดตาแดงน้ำแห้งก็ตาย น้ำลง น้ำลงเหมือนทองเดือนยี่ น้ำลงปีนี้ น้ำปี What is it?
Something in there.
Snake. พ่อใหญ่ว่าให้ให้ฟังเสียง
They shut up when they hear, see me coming.
อ๋อพ่อใหญ่ว่ามันเงียบเลยตอนนั้นมันฮ้อง วันนี้มันเงียบ สงสัยงู Careful, big snake. Anaconda. ฟู <laughs> อนาคอนดา บ่มันเป็นป่าเป็นเขา คือบ้านเฮาบ่ เห็นบ่ มันเลิศนะคะ นกกระปูตาแดงน้ำแห้งก็ตายถ้าย่างขึ้นมาสิมันสิเห็นแบบว่า If we go or go up, maybe we can see kangaroo. ย่างขึ้นไปอุ้ยหอม Smell nice, smell flower. สีข้ามนะคะ
Which is the quickest. <laughs>
อืม พี่น้องเอ้ยมันละงามคัก พวกแก้วเบิ่งเอา เฮ็ดกล้องเร็วไปบ่ พาพวกแก้วมาเที่ยวเบิ่งธรรมชาติออสเตรเลีย ธรรมชาติออสเตรเลีย คือบ้านเฮาบ่จ้า มันก็คล้ายๆบ้านเฮาแหละจ้าแต่ว่าอากาศมันบ่คือกัน อากาศมันบ่คือกันซื่อๆ มันสิเห็นบ่ล่ะจิงโจ้อะมันบ่ทันได้ค่ำมันก็บ่กล้าออกมาเนาะมันย้านคนเนาะบ่